คนนี้เป็นคนที่ถามคำถามเรื่องแรกที่อาจารย์ไปพูดยืดยาวเกี่ยวกับเรื่อง reincarnation แต่เขาหวังว่าเขาไม่ได้ใช้คำ reincarnation นั้นเพราะว่าทำให้อาจารย์ตอบคนละคนละแนวที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาต้องการทราบก็คือ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดในชีวิตของคนซึ่งอธิบายยาก จะเป็นเรื่องระลึกชาติก็ดีจะเป็นเรื่อง เขายกตัวอย่างเรื่องที่บางคนเมื่อญาติหรือคนที่ใกล้ชิดตาย โดยอยู่ คนละเมือง เราก็รู้ โดย ไม่มีใครบอกไม่มีจดหมายไม่มีโทรศัพท์อะไรมาบอกแต่ก็รู้ว่าคนนั้นตายไปแล้ว เรื่องนี้ฝรั่งกำลังสนใจและกำลังมีจิตแพทย์บางคนก็ค้นคว้าเรื่องนี้ เขาก็อยากจะทราบว่าสิ่งเหล่านี้เราจะอธิบายอย่างไรโดยเราไม่ต้องไปพูดถึงว่ามีตัวตน นี่ก็อย่างหนึ่ง และสองก็ แล้ว เรื่องที่ ที่อื่นเขาก็ชอบพูดกันถึง higher self ตัวตนที่สูงกว่าจะเป็นตัวตนที่สูงสุดหรืออะไรก็สุดแท้ แต่ พูดถึงตัวตนสูงขึ้นไปตัวตนสูงสุดนี้มันขัดกับหลักของพุทธศาสนาที่ว่า ด้วยอนัตตา อาจารย์จะตอบได้ไหมครับ
ได้คือว่า เรายอมรับเอาจะยอมรับว่า reincarnation มีจริง แต่เราก็ขอร้องให้ทำลาย ตัวบุคคลที่ reincarnate นั่นเสียอะไร reincarnate ทำลายสิ่งนั้นเสียก็หมดปัญหา ก็ไม่มีตัวทุกข์ แม้ว่าบุคคลผู้มี reincarnation มีจริงก็ทำลายบุคคลนั้นเสียแล้วก็จะไม่มีทุกข์วิธีอื่นไม่มีอ่ะ
ขอโทษอาจารย์อาจารย์ ตอบไม่ไม่ตรงคำถาม
ก็ยอมรับว่าเขาว่ามีเราก็ว่ามีแต่คอยทำลายตัวบุคคล ที่ทำ reincarnate นั่นเสียทำลายบุคคลนั่นเสีย
ครับอันนี้ไม่ได้เป็นคำถามของเขาครับ
อ้าวก็ก็เพื่อตัดบทที่ไม่ต้องถามยังไง
คือเขาถามว่าสิ่งที่อธิบายยากเหล่านั้นจะอธิบายอย่างไร
ถ้าจะอธิบายก็ในทางพุทธศาสนาจะไม่เรียกว่าตัวตนจะเรียกว่าจิต
ครับขอโทษขอโทษครับเขาไม่ต้องการไปเน้นเรื่องเกิดใหม่เกิดใหม่ตัดเรื่องเกิดใหม่ออกก็ได้
หรือเรียกว่ากระแสจิต ก็ไม่มีตัวผู้เกิดใหม่ก็พอแล้ว
ครับเขาพูดถึงเรื่อง เขาพูดถึงเรื่องเช่นญาติที่เรารักมากๆตายไปแล้วเรารู้โดยไม่มีใครบอกสิ่งเหล่านี้จะอธิบายอย่างไร
อธิบายว่ากระแสจิตโดยไม่ต้องเป็นตัวตนไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงกระแสจิตก็มีทางที่จะรู้ได้ สิ่งที่ที่ติดต่อกันได้นั้นเป็นกระแสจิตไม่ใช่ตัวตน
Okay.
กระแสจิตมีได้โดยไม่ต้องเป็นตัวตน ที่เราพูดมีแต่กายกับจิตมีแต่กายกับจิตไม่ต้องมีตัวตนมันถ้ามันจะรู้รู้ได้ไกลๆรู้ได้ระหว่างไกลๆนี่ก็คือกระแสจิตโดยกระแสจิตไม่ใช่ตัวตน เรื่องของจิตบางอย่างแปลกจนอธิบายไม่ได้แปลกจนอธิบายไม่ได้เรื่องของจิตบางอย่างแปลกแปลกจนอธิบายไม่ได้ ความทุกข์ความทุกข์ลำบากที่สุดของบุคคลคนนี้ ไปปรากฏแก่จิตของเพื่อนที่อยู่ที่ประเทศอื่นหรือที่ตำบลอื่นได้ แต่ว่าในความหมายที่อย่างเดียวกันนะว่าว่าบุคคลนี้เป็นทุกข์นะ แต่ว่ารูปแบบของความทุกข์ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันนะแต่พอให้รู้ได้คนนี้กำลังเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นของธรรมดาที่สุด แต่รวมความแล้วว่าคนนี้กำลังเป็นทุกข์ รู้ได้ นี่เป็นของธรรมดาที่สุดขอให้ท่านคอยสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอยู่มาก
เรื่องความทุกข์หรือเรื่อง
เรื่องที่รู้ได้ว่าเพื่อนเป็นทุกข์เนี่ยเป็นของธรรมดา ผมเองก็เคยผ่านมาแล้วสองสามเรื่อง ที่เพื่อนเป็นทุกข์แล้วก็รู้ว่าเพื่อนเป็นทุกข์
อืม
โดยไม่ต้องมีมาใครบอก มันมีภาพอะไรที่แสดงให้เห็นคล้ายๆกับความฝันหรือไม่ใช่ความฝัน รูปแบบของความทุกข์นั้นไม่ต้องเหมือนกันดิแต่มันสรุปได้ว่าเขากำลังเป็นทุกข์ แต่ว่าเรื่องนี้รู้ได้โดยกระแสจิตไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ไม่ใช่โซลไม่ใช่ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่อัตตาดีกว่าไม่ใช่วิญญาณชนิดอัตตา
อาจารย์ครับเราที่เขาถามว่าการที่หลายคนอย่างเดียวนี้ในประเทศตะวันตก
อืมเคยได้ยิน
ชอบพูดถึงคำว่า higher self พูดถึงตัวตนที่สูงขึ้นไปหรือสูงสุดไม่ได้ใช้สูงสุดใช้คำว่าสูงกว่า สูงขึ้นไป ตัวตนอย่างนี้ที่เขาพูดกัน คืออาจจะเป็นตัวตนที่ดีกว่ามีความรักดีกว่าอะไรทำนองนั้น มันบางทีมันกำกวมแต่ คำว่า higher self นี่ขัดกับหลักอนัตตาหรือไม่
เราจะไม่เรียกว่าตัวตนเราเรียกว่ามันเป็นเรื่องของจิต ที่มันพัฒนามันพัฒนา สูงขึ้นไปอย่าไปเรียกว่า ตัวตนเลย แม้คำพูดมันพูดไปใน ลักษณะที่เข้าทำให้เข้าใจว่าเป็นตัวตน Supreme Being Supreme Being นี่นะอย่าอย่าเป็นตัวตนดีกว่า เป็นเพียงจิตที่พัฒนาโดยวิธีใดก็ตามมันสูงกว่าธรรมดามันสูงกว่าธรรมดา ขอให้จิตของเราสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปก็จะพ้นจากปัญหาทั้งหลายที่นี่เอาเพียงเท่านี้ก็พอ ถ้ามีตัวตนจะมีความหนักขึ้นมาทันที ไม่ว่าตัวตนชนิดไหน มันจะมีเบอร์เดนเกิดจากตัวตนนั่นขึ้นมาทันทีอย่าเอาเลยตัวตน ปัญหานี้มีมากมีมีมากในอินเดีย เพราะว่าชาวอินเดียนะเขารับคำสั่งสอนทั้งอย่างที่เป็นฮินดูและเป็นพุทธ ถ้าเป็นฮินดู มันก็มี Supreme Self Supreme Self มีในฮินดูแต่ในพุทธศาสนาไม่มีไม่มีแต่คำพูดมันใช้ปนกันประชาชนใช้คำพูดปนกันเพราะความลำบากมีมากในอินเดียที่ใช้ ภาษาร่วมกันของสองศาสนาหรือของสองลัทธิที่มีคำสอนต่างกัน ประชาชนพูดจะ Supreme Self Supreme Self ก็ต้องการต้องการ แต่ถ้าพระพุทธเจ้า จะต้องพูดกับคนคนนี้ท่านก็ใช้คำนี้ได้ ท่านต้องการ Supreme Self และท่านก็ปฏิบัติธรรมะอย่างนี้ก็ยังมีในบาลียังมีคำอย่างนี้ ต้องการมหาอัตตามหาตมะมหาตมะปิตังคตาเมื่อท่านต้องการมหาตมาท่านจงเคารพธรรมะปฏิบัติธรรมะอย่างนี้ก็มีในบาลี ที่ถ้าเราเอาเอาคำพูดเหล่านี้ออกไปเสียปัญหาเหล่านี้ออกไปเสียเหลืออยู่แต่ว่าเราต้องการจะดับทุกข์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 กันหมดเราก็ไม่ต้องสนใจคำพูดเหล่านี้กันนะ เราดับอัตตาเสียดับอัตตาเสียแล้วก็ดับทุกข์หมดนะ ไอ้คำว่า Supreme Self หรือว่า Higher Self นี่มันมันมีพูดได้ โดยกัน ทุกแห่งเนี่ยเพราะมนุษย์มันต้องการที่ดีกว่าดีกว่าดีกว่ามันเกิดคำพูดขึ้นในหมู่มนุษย์ทุกแห่งทุกคนทุกแห่ง ต้องการไอ้ตัวชั้นที่ดีกว่าตัวชั้นนี่รู้สึกอยู่แล้ว เราต้องรู้จักต้องการตัวชั้นที่ดีกว่าดีกว่ามันก็พูดกันไปตามนั้นตามแบบนั้น เรามีตัวชั้นที่ดีกว่าตัวชั้นที่ดีกว่าตัวชั้นที่ดีกว่าโดยกัน ทุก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 แห่งทุกทุกทุกศาสนาก็พูดได้ ถ้าเราจะไปเสียเวลาว่าสิ่งนี้มีจริงหรือไม่จริงมันก็เสียเวลามาก เราจึงรับมาดับทุกข์อย่างไรดับทุกข์อย่างไร คำเดียวพอ